ดินแต่หลังนี่ขวดซุบเข้าไปในหูเลยครับ คือส่งสีตึงๆอุ้ยสูอยู่ครับสูอยู่ ขึ้นมา ขึ้นมาบูขี้ดินขึ้นมาเลย อุ้ย สวัสดีครับผม ผมขวัญเครื่องหนังครับมาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็พามาออกไม้หาเอียนหาปลาไหลให้เราครับผมมื้อนี้ว่าที่ล่องมาใส่เบ็ดเบิ่งครับมีเวลานิดหน่อยครับผมออกมาช่วงเที่ยงครับ มาเบิ่งไม้ครับ ไม้เป็นไม้น้ำแห้งๆครับเขาเจ้าสูบแล้วเหลือน้ำในบวกนิดหน่อยผมสิลองมาหาเบิ่งครับ ไปครับผมหาหูเอียนหูปลาไหลดีกว่า นี่ครับเบิ่งไม้ ไม้นี้เขาเจ้าสูบแล้วครับ สูบแล้ว มันเหลือน้ำในบวกน้อยๆครับที่ลองมาหาเบิ่ง สานี่อยู่ข้างทางนะครับ นี่ครับเบิ่งเสาไฟฟ้า อยู่ข้างทางครับ ปลาในบวกนี่มีนิดหน่อยครับเห็นบอลบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บ เดี๋ยวสิลองมาหาเบิ่งครับมันสิมีหูเอียนบ่ ก็ทรงมีขี้ตมปอดๆว่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ โอ้ยมีห้อยคนจกเลยครับ นี่ครับ มีห้อยคนจกเลยเด้ เดี๋ยวผมสิลองจกซ้ำเบิ่งครับ นี่ครับอันนี้หูนี่น่าสนใจครับ เห็นบ่นี่ ขี้ตม ขี้ตมแบบนี้ครับ ขี้ตมคือลักษณะของเอียนมันพ่นขี้ตมออกครับ อันนี้มีบ่วะ อันนี้หูปู สังเกตคันบวกได้น้ำหน่อยๆจังซี่นี่ คันหู้ลงไปหาน้ำในบวกกันก็เป็นหู้เอียนคือกันครับ แต่คันเขาฟังก็เป็นหู้ปูคือเก่าครับลักษณะการเบิ่งหู้น้ำหน่อยก็ เบิ่งคล้ายๆกันครับเดี๋ยวผมสิลองจกเบิ่งหู้นี่ครับ มีคนมาจกแล้วเด้มัน ได้โตไปแล้วบ่วะ อุ้ยมันยังไม่โตอยู่ครับ อุ้ยหูยังเกลี้ยงเลยครับ นี่ครับ แต่ว่า มันมีน้ำปะเดี๋ยวผมเบิ่งกัน มันมีน้ำปอดออกมาปะ ลักษณะคือมีน้ำใสๆอยู่เลยครับ ลองใส่เบิ่งบ่วะ มีโอกาสที่โตอยู่เลยครับ เห็นนั่นเป็นขี้ตมปอดออกมาเลยครับบนแน่ได้อาจจะมีโต มีหู้นี่หู้หนึ่งครับ ห้อยเขาเจ้าจก นี่ครับมันมีหู้หนึ่งอยู่นี่ เป็นหู้นี่เป็นห้อย เขาเจ้าจกเลยครับหู้ไง ลองจกเบิ่ง ปุ๊บ เห็นมีน้ำทะลุออกคุณครับ น้ำขุ่นๆคุณครับ หู้นี่ก็น่าจะเป็นหู้เอียนครับ บ่แน่ใจครับว่ามันสิมีโตอยู่บ่ หู้มันคืออยู่ใกล้กันนะว่าสองหู้นี่ ลองใส่เบิ่งบ่วะ เดี๋ยวผมสิลองใส่เบิ่งครับสองหู้นี่ หู้ใกล้กันนี่เพื่อมันฟุกหมันครับผม เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับเป็นไส้เดือนครับ มาลองลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ใส่ไว้แล้วมื้อแลงเฮามายามครับ พวกนี้เด้อครับอาจจะหมานครับ หูนี่ค่อนข้างใหญ่ครับ เหยื่อกับเหยื่อไส้เดือนเหมือนกันครับ ผมก็บ่มั่นใจปานใดเด้อครับเด้อ ว่ามันสิมีโตบ่ แต่ว่าเราลองใส่เบิ่งครับ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนครับผม ลองใส่เบิ่ง ใส่ไปสองหลังแล้วครับตรงนี้ นี่ครับอยู่นี่ติดๆกันเลยสองหลังแล้วไอ้ตรงหูใหญ่นี่มันมีน้ำทะลุออกทางพุ่นครับ เดี๋ยวผมสิไปใส่รัดฟังพุ่นอีกหลังหนึ่งมันเป็นหูเดียวกันแล้วครับแต่ว่าสิใส่รัดฟังพุ่นอีกหลังหนึ่ง มาลุ้นมั้งครับสิมานบ่ มาเบิ่งอีกสาหนึ่งครับ สานี้เขาเจ้าก็สูบแล้ว โอ้เบิ่งครับ มีแต่ห้อยขวดอันนี้ห้อยขวดห้อยจกเอาปลาไหลแน่นอนครับนี่ นี่ครับ เบิ่งห้อยรถ เดี๋ยวมันส้มมีหูวะ เนี่ยหาหูกันครับ นี่ครับคันเขาเจ้าสูบแล้วนี่ เห็นบ่วะ นี่ครับ ตรงปลายมือผมนี่ ผมคิดว่าเป็นหูเอียนเด้ หูเอียนอีหลีครับแต่ว่านี่ครับเห็นบ่มันจะมีน้ำขี้ตม พุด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 ขึ้นมานี่ อันนี้หูเอียนแน่นอนครับแต่ว่า หูหน่อยพดครับพอล้มนิ้วมือนี่แหละ เดี๋ยวนะตืม ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็ทรง นี่หูอยู่วะ เดี๋ยวจกเบิ่งก่อน โอ้นี่หูใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเป็นตะคือวะ นี่ ครับมันมีน้ำใสๆพุดขึ้นมา กล้องเห็นบ่วะมันมีน้ำใสๆพุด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 ขึ้นมานี่ แสดงว่าหูนี่ยังมีตัวอยู่เลยครับนี่ ต้องลองใส่เบิ่งครับ แสดงว่าเขาเจ้าหนาที่เอาบ่เบิดครับ เดี๋ยวขอเกี่ยวเหยื่อมาใส่กันครับ นี่เด้อครับเด้อเหยื่อ ใส่เดือนครับผม ใส่เดือนนี้ไปใส่หูปลาไหลนี่กันใส่แล้วบ่กินนี่ หูนั้นบ่มีตัวแน่นอนครับเราสิลองใส่เบิ่งน้ำมันพุดพุดส่งเป็นตะมีตัวอยู่ครับ เพื่อมันหมานครับเพื่อมันหมานมันหมานได้เด้อปุ้ย ใส่ไปนี่ หูเดียวครับ หูอื่นมันนั่นหูหน่อยพดครับ ไปครับ ไปหาหูอื่นสาอื่นอีกจังหน่อยครับเพื่อตอนแรกเพื่อมันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ หลังจากที่มาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลสานีครับผมใส่แวงแต่เที่ยงเมื่อวานนี้ <laughs> ลืมเห็นงานลืมครับผมเลยบ่ได้มายำเดี๋ยวมาลองซ่อมมึงนะครับ มันบ่กินเบ็ดครับผม บ่แน่ใจว่าบ่มีโตหรือว่ามันบ่หิวหรือว่า จังไหนบุครับเอาใส่เหยื่อใส่เดือนนะครับบ่กินเลย มันอาจจะ ถือเขาเจ้าออกไปแล้วมั้งครับเพราะว่ามันมีห้อยเขาเจ้าขุดอยู่ บ่หมานครับมาเบิ่งครับ เนี่ยครับเอ้ย ตึ้ง เนี่ยยังอยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวเรามาหยามมาอีกสาหนึ่งครับ นี่ครับสานี่ใส่ไปสองหลังสามหลัง ใส่ไปสามหลังครับแต่ว่าสองหู เรามาลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ แนมไปนี่มีหลังหนึ่งขวดซุบเข้าไปในหูครับ อุ้ย มีแนวกินครับ เดี๋ยว อึบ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  นี่ครับ หลังนี้บ่กินแต่หลังนี้ขวดซุบเข้าไปในหูเลยครับ มันหูเดียวกันกับหลังนี้ครับ ใส่ไปสามหลังหลังนี้เป็นหูทางออกมันบ่กินครับ มันกินหูนี่ครับมาลุ้นมึงครับว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน มาลุ้นมึงครับว่าสิหมานบ่ โอ้ยบ่ถือบ่วะ สายบ่ตึงเลยครับ สูบ่วะ คือส่งสีตึงๆอุ้ยสูอยู่ครับสูอยู่ มีรุ่นครับมีรุ่น อึบอึบอึบโอ้ น่าจะตัวใหญ่ครับ ตึงขนาดเลยครับสาย บ่มีหม่องไรสมัย โอ้ โอ้ย โอ้ตัวนี้สูแห้งครับ เดี๋ยว ลองหาใหม่แท่งๆไรมันก็น่าวะ เดี๋ยวผมสิลองหาใหม่แท่งๆไรเบิ่ง มาผู้เดียวครับ ดีดป่ะบางคนดีดเลยครับ บางคนบอกว่าดีดแล้วอันมันเจ็บเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองครับ ตึบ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  แต่ว่าผมดีดนี่นิ่งครับนิ่งเงียบเลย เอ้ย อึบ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 ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เงียบกริบครับบติ่งเลย เอ้ย อึบอึบ อึบ ไม่เงี้ยนะ ลงเลยวะ กระเป๋ากระเป๋า อึบ ถึกแล้วถึกแล้ว โอ้แห้งแท่งแห้งถอยครับ บุขึ้นเลย แห้งแท่งแห้งถอย ขึ้นมาแล้ว ยุ่งเลยวะ ส่งสีเลยฟัง โอ้ คือแท่งมาถือเทียวว่า มันอยู่หมู่ไหน มันคือบ่ขึ้น มันแท่งถือมันอยู่ตรงนี้เลยครับมัน โอ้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 ยังถอยบัน โอ้โห ตัวนี้คือเอาหยาดแล้ววะ เดี๋ยวไล่กันครับ อยู่ตรงไหน โอ้โอ้โอ้ แค่ติดตัวหัว บอกขึ้นเลยครับถอยอย่างเดียวเลย อุ้ยขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเห็นปากแล้วครับ เห็นปากแล้วเห็นปากแล้วอุ้ย ตกไงครับพี่น้อง ปืด อุ้ยบุกไงเลยครับตัวนี้น่าจะมี4 ขีดครับตัวนี้ อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว อุ้ยยังไงเลยครับ อุ้ย มาครับมาครับ นี่ครับผมมาแล้วครับอุ้ยไงครับผม ตัวนี้น่าจะประมาณ4 ขีดครับผม4 ขีดกว่าแน่นอนครับเอียนใหญ่ตัวนี้ โอ้นานๆจะเจอไซใหญ่จังซี่นี่โอ้ สุดยอดครับผม ได้จัดเมนูแล้วครับเดี๋ยวที่จัดเมนูยังเฮากะ ถ้าติดตามเบิ่งอีก เทื่อนึงครับผมเดี๋ยวมันมีอีกสาหนึ่งอยู่ที่ผมใส่ไว้เดี๋ยวสิพยายามอีกสาหนึ่งละสานั้นก็ใส่ไว้หลังเดียวกันครับ ตอนใส่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปดอก เดี๋ยวพยายามอีกสาหนึ่งครับเพื่อได้ตื้มกันครับ ไม่ยามอีกสาหนึ่งครับสานี้ก็ใส่ไว้หลังเดียวครับมันหาเห็นหลังเดียวสานี้ก็เลย ใส่ไว้ตะเทียงวันนะครับลืมมายาม โอ้ยตกตกตก เห็นบ่วะ มุมนี้อยู่ใส่วะเบ็ดขึ้นเนี่ยบ่เห็นขวด ฝั่งสั้นๆครับ โอ้ย กินอยู่บ่วะ อ๋อน้ำมันขึ้นครับ น้ำซิไม่น่ากินอยู่ครับ ว่าอยู่ที่แรกกัน ตอนมาใส่น้ำบ่ได้ถ่วมหูเลยครับ วันนี้ พอมายามน้ำมันขึ้นครับน้ำถ่วมหู มีน่ากินอยู่ครับที่ลองยามมึงครับ สายบ่เห็นครับ นี่ครับ สายสีตึงๆ ตึงแบบนี้ดึงออกนอกหูบ่วะ สู้บ่สู้อยู่เลยครับ แต่ว่า มันดึงมาบ่ตรงล่ะดึงบ่ตรงหูตัวนี้ดึงยากครับ ขึ้นมา ขึ้นมาบูขี้ดินขึ้นมาเลย ตัวเป็นไงครับ อึ๊บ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  แต่ว่าดึงมันบูขี้ดินขึ้นมาเลยครับ ติดขี้ดินแล้ว <laughs> มันบ่ขึ้นมาตรงหูครับ หูอยู่พี่ผมดึงขึ้นมานี่ เดี๋ยว ขวดหามากัน มันบูขี้ดินขึ้นมา เสร็จละ เว้ย มันก็ <coughs> เห็ด หูมันเห็ดเหลี่ยวครับมันเลยดึงมาตรง อย่าขาดเด้อ โอ้ย เบ็ดหักบ่วะ โอ้บ่ขึ้นเลยครับมันบูขี้ตม ส่งงึกงึกเดี๋ยวขึ้นไหม ใส่มาบ่วะ ตัวใหญ่ครับ พอดีมันบุขี้ตมขึ้นมาครับสำนวยประคุณนี่แหละอ้าว พอได้แก่อยู่ครับพอได้ตืมกัน ผลงาน2แต้มครับผม มีแต่โอ้ใส่ตัวใหญ่งามเลยตัวนี้ก็น่าจะประมาณ2ขีดกว่าครับตัวนี้นี่4ขีดแน่นอนครับตัวนี้แต่ว่าตัวน้อยเดี๋ยวผมสิเอาให้ตาเจ้าของสามันครับพอดีตาเรามาเกี่ยวหยากอะเดี๋ยวแบ่งมันไปกินครับผมได้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่นี่ก็โอ้ สุดยอดแล้วครับ <laughs> ผัดเผ็ดครับมือนี้นี่ครับพริกแกงตำเองครับ จวด ผัดพริกแกงหอมๆครับ แล้วก็ใส่เนื้อปลาไหลตามลงไปครับ จัดน้ำซอสใส่จักโบกครับผม โบกยังไง ซอสหอยผงชูรสรสดีตามลงไปครับ ปลาไหลสุกเข้าก็ตามด้วยผักครับผมใบกะเพราใบมะกรูด พริกไทยอ่อนครับผม สุกเข้าก็ทำการตักครับผม ตัวเดียวได้ครับนี่เต็มจานเลย มาครับพี่น้องผม กินผัดเผ็ดปลาไหลน้ำกันครับกินข้าวเที่ยงพอดีไอ้ มื้อเช้านี้ได้2ตัวละแบ่งให้ตายเจ้าของสาเพิ่นตัวหนึ่ง เหลือตัวใหญ่ครับผมตัวนี้น่าจะโอ้เบิ่งครับตัวเดียวได้ครับนี่เต็มจานเลย ตัวนั้นนั้นที่เอาให้ไทยบ้านเพิ่นนั่นเจ้าของสาหันกะโอ้ตัวใหญ่กันครับ ใส่งามเลยครับก็ซิมนะผัดอันบริซิมครับ สุดยอดครับ เด็ดอีดิ ก้อนกินเขาครับผม คอเนี่ยจะแก้วครับตามรองข้อครับพ่อกินเขาแซ่บ โอ้ย โอ้ย อ่ะคักครับบัดนี้ ผัดเผ็ดผัดเผ็ด หิวครับหิว มือสั่นเลยครับ <laughs> หิวเขาแห้ง เอียนไงกระดูกแข็งครับผม มื้อนี้ผมมีข้าวเจ้า ใส่ข้าวเหนียวเลย หิวครับหิวแห้ง กินผู้เดียวครับมื้อนี้ <laughs> ให้บ่มีหมู่กิน ผัดเผ็ดปลาไหลใหญ่นี่ต้องฝานบางๆนะครับ มันจะสุกเร็วคันเฮาอันฝานหนาๆนี่ มันจะสุกยากครับ ตอนผัดนี่ต้องฝานแบบบางๆเลยครับ มื้อนี้ตำเครื่องหลายครับ แต่ว่าหังบ่ค่อยได้เน้นเผ็ดปานใด ใส่พวกกระเทียมตะไคร้ข่าหลายๆแต่ใส่พริกหน่อยๆครับ ครับพี่น้องผม เดี๋ยวจังไดก็ขอตัวจัดการผัดเอียนจานนี้ให้เบิดก่อนครับ <laughs> มักคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้าย